สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะที่เห็นอยู่นี้เป็นเปปเปอร์โรเมียนะคะเป็นไม้ประดับตกแต่งสวยงามนะคะจะตั้งคลุมพื้น หรือจะแขวนด้านบนก็สวนสวยด้วยมือเราได้เลยวันนี้เก็บเปปเปอร์โรเมียโทรมๆมาแปลงโฉมทำเป็นไม้ฟอร์มให้แน่นๆนะคะเพิ่มความสวยงามนะคะก็ตัวนี้คือไม้โทรมๆแล้วล่ะ เรานำมาจัดรวมในกระถางเดียวกันเพื่อให้เขาดูดีขึ้น มีทรงกอที่แน่นขึ้นนะคะมองดูสวยงามตามากขึ้นก็สามารถดูและทำตามคลิปได้เลยนะคะดินที่ปลูกก็เป็นดินปลูกไม้ประดับโดยทั่วๆไปเน้นโปร่งระบายน้ำได้ดีตัวนี้เขาก็จะชอบน้ำปานกลางนะคะก็จะรดน้ำสัปดาห์ละประมาณ สองถึงสาม ครั้งก็พอนะคะตัวนี้ก็อยู่แสงรำไรแต่ถ้าหากเรานำไปวางตรงที่แสงจ้า แสงที่มีเยอะเราก็เพิ่มปริมาณน้ำได้ นะคะก็ตัวนี้ก็สังเกตที่วัสดุปลูกถ้าวัสดุปลูกแห้งสามารถเติมน้ำได้เลยนะคะ อ่าเมื่อปลูกเสร็จก็ รดน้ำเสร็จแล้วก็นำไปวางไว้ตรงที่แสงรำไรนะคะแล้ว ขยับออกหาแสงแสงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาอยู่ได้เลยนะคะแต่ถ้าหากอยู่กลางแจ้งเลยเนี่ยเขาก็จะ มีใบที่เล็ก ก้านเล็กใบเล็กนะคะสีของใบก็จะออกเหลืองๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็วางไว้ตรงที่แสงรำไรจะดีกว่าฟอร์มเขาจะ แน่นนะคะเขาจะโตเร็ว เอาละค่ะก็ลองทำตามดูนะคะสำหรับเปปเปอร์โรเมียด่างนะคะสำหรับวันนี้ก็ คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะมือใหม่ ก็มาเรียนรู้เรื่องต้นไม้ได้เพิ่มอีกหนึ่งชนิดคือตัวนี้เปปเปอร์โรเมียใบด่างนะคะวันนี้คงลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ